สวัสดีครับอยู่กับผม Twist นะครับ <coughs> วันนี้จะมาพูดถึง ปัญหาหลายๆคนนะครับผมที่ประสบอยู่ตอนนี้ น่าจะเป็นผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะ แต่น่าจะเป็นในส่วนของผู้เล่นใหม่ในส่วนเยอะ จะพูดถึงระบบการไต่หอนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะที่ผมเล่นเนาะ เพราะอันนี้ลองมาทดสอบไต่หอดู เพราะว่าตัวหลักผมนี่เวลสูง มันทำให้เหมือนมองปัญหาไม่ออกของการไต่หอ ก็เลยอันนี้ลองทุนเล่นใหม่ดู เมื่อรางวัลสัปดาห์ที่แล้วผมทำการติดอันดับที่3นะครับ ผมจะเป็นผู้เล่นที่น้อยที่สุด เลเวลน้อยที่สุด แล้วก็พลังลบน้อยที่สุด ที่ขึ้นสู่อันดับ3ได้ใน 435 ดาว ที่1กับที่2จะเป็นตัวนี้สองคนนี้ อันนี้ผมยังไม่ว่างเข้ามาไต่เลย อันดับแรกๆผู้เล่นส่วนมาก จะเน้นทัพเนี่ยเน้นทีมเนี่ย ไปในรูปแบบของตัวทองทั้งหมด คือตัวทองอ่ะ ใช่มันเก่งพลังลบเยอะ แต่สิ่งที่คนหลายคนคือน่าจะไม่รู้ คือ skill อ่ะมันแตกต่างอยู่แล้ว อย่างผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยเนี่ย เตียนอุยเนี่ย กับกุยแก มันต่างกันที่ตรงไหนตัวทองเหมือนกันคุณสมบัติ17เหมือนกัน มันต่างที่ตรงนี้ครับ skill อย่างกุยแกเนี่ยเป็น skill กวาด เพราะงั้นการทำ damage เนี่ย มันไม่ได้สุด มันไม่สามารถฆ่ามอนได้ใน skill เดียว เพราะงั้นการถ้าเกิดว่าเรามีตัวทองพวกนี้เยอะๆเนี่ย มันทำให้เราไต่หอลำบากนะ ไม่ใช่ว่าตัวทองทั้งทีม พลังลบเยอะ ผ่านหอได้ง่าย ไม่ใช่ปิดค่าเลย ต่างกันกับที่เนี่ย ผมเล่นเป็นกุยแก เน้นกุยแกอันดับแรก damage หน้าหลัง ยังไงก็ช่าง damage หน้าเนี่ยยังไงเตียนอุยก็ฆ่าได้อยู่แล้ว ตัวต่อมาคือ แฮหัวตุ้น แฮหัวตุ้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณสมบัติเขาเนี่ย จะน้อยกว่าตัวทอง แต่ skill ในการใช้งานเนี่ย เขาดีกว่าตัวทองนะครับ ในการไต่หอ อันนี้ก็คล้าย skill เหมือนเตียนอุย เพราะ damage จะเน้นไปแค่2ตัว เพราะงั้นสามารถทับ damage ในการฆ่ามอนในหอได้ง่ายขึ้น กับอีกตัวหนึ่งผมใช้เป็นคาทู คือผมเน้น3ตัวนี้หลัก คาทูเป้าหมายเดียว ยังไงก็แทบจะตายอยู่แล้วหอ เพราะเห็นบางคนแบบ แล้วบอกว่าไต่หอไม่ผ่านก็รู้แล้วทำไมไต่หอไม่ผ่านก็เล่นตัวทองกันหมดเลย มันไม่มีเป้าหมาย skill ตัวไหนแบบตัวทองตัวไหนที่แบบสามารถทำ damage เดี่ยวได้เลย แล้วจะผ่านหอได้ยังไงในจุดนั้นไม่เข้าใจ อันนี้ผมมีแค่ลิงกับแรดนะครับ ผมยังไม่มีนกยังไม่มีเสือ การจัดทีมคืออันดับหนึ่ง อันดับต่อมาคือ buff เนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงของเราด้วย แต่ละวันแต่ละรอบ ว่า buff คุณจะดีแค่ไหน ไต่หอได้ไกลแค่ไหน แต่บอกเลยว่าสิ่งสำคัญจริงๆคือ การจัดทีมของคุณ skill ท่าประสานอีกอย่างหนึ่ง วันนี้เห็นหลายคนเลยแล้วถามว่า ผมผ่านได้ยังไง ก็คือการจัดวางทีมอ่ะถ้าจัดถูกอ่ะยังไงมันก็ผ่าน ถ้าจัดผิดน่ะต่อให้พลังลบนี้ยังไงมันก็ไม่ผ่าน สมมติเปิดด้วยตัว skill กวาดอย่างเงี้ย มอนตัวแรกยังไม่ตายเลยมันก็สวนกลับมาคุณก็ตายคุณก็แพ้แล้วคุณจะผ่านได้ยังไง ตัวหลักผมก็ยังใช้อยู่นะ ตัวหลักผมเนี่ยแฮหัวตุ้นเขาทูผมยังใช้อยู่เลยผมยังไม่ใช้ตัวทองทั้งหมดนะ ผมจะเปลี่ยนตัวเป็นทีมตัวทองทั้งหมดจนกว่าผมจะผ่าน700ดาว เพราะผมต้องผ่านหอขั้นถึงระดับสูง ผมต้องการแก่นอุปกรณ์เพิ่มนะครับ ไว้ในการหลอมพลังให้ชุดลุงด้วย เพราะตอนนี้เซตผมน่าเต็มไปแล้ว3เซต ชุดทอง เซตที่4กำลังจะครบ ขาดอีก2ชิ้น ยิ่งหอเนี่ยยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ พวกบัฟพวกแม่นยำก็จำเป็นนะครับยิ่งสูงก็เรายิ่งตีวืด เพราะงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็หยิบพวกแม่นยำไปด้วย อันนี้ยังไม่ได้เก็บเวลเพิ่มเลย อันนี้มาลองเล่นเซิร์ฟใหม่แล้วเลยมองเห็นว่าปัญหาคือน่าจะเกิดจากอะไรเพราะเห็นจัดทีมเป็นแรกๆปั๊บเนี่ยเน้นพลังลบอย่างเดียว หอสำคัญนะครับ ผ่านขึ้น600ดาวก่อน ยิ่งได้เปรียบ เพราะถือว่าจะหาชุดหาเศษทำชุดทองได้ไวกว่าชาวบ้านเขา ช่วงนี้ผมติดงานนะครับติดงานหลัก งานหลักผมจะเป็น ซ่อมโทรศัพท์ เนี่ยอันนี้คือทีมที่ผมใช้ skill นี้นะครับท่าประสาน ผลึกน้ำแข็ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าผ่านไหมผ่านหรือเปล่า อันนี้ไม่ติดขี้ไม่อะไรเลย มันไม่ได้ยากนะสำหรับการไต่หอถ้าเกิดคุณเข้าใจแบบ skill ของขุนพลที่คุณเล่นจริงๆคุณจะจัดวางทีมไม่ถูกต้องเลย เนี่ยอันนี้435ดาว ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมผ่านอย่างแค่นี้ผมไม่ได้ไต่2ดาว1ดาวเพิ่มขึ้นเลย เดี๋ยวจะปรับเป็น2ดาวให้ดู น่าจะผ่าน เพราะตอนนี้คือผมไม่ได้อัพตัวไม่อะไรคือไม่ได้ว่างเลย เซิร์ฟหลักก็คือไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันตอนนี้ช่วงนี้คือติดงานเยอะ สำหรับสัตว์เทพจริงๆนะครับถ้าเกิดให้แนะนำจริงๆก็จะเป็น อันดับแรกคือนก หรือถ้าเกิดว่าใครสามารถหาเสือได้ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ ได้มาเป็นเสือไฟก็คือดี เนี่ยอันนี้กิจจะมีกิจมันนี้มาพอดี อันนี้ลองเล่นๆดูก่อน ถ้าภาษาอย่างที่ผมบอกที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้มันได้เปรียบมันดียังไง คือมัน3ตำแหน่งตรงนี้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ มองค่าป้องกันนะครับแล้วก็ อัตรา critical ท่าประสานพิเศษอีก 45% ทำให้ skill นี้คือแรงมากระดับต้น แต่ทุกวันนี้ปัจจุบันผมก็ยังใช้ในหอของผมอยู่ในตัวหลัก ในส่วนนี้ผมยังไม่ผ่านนะ เพราะผมต้องเปลี่ยนจากแรดมาเป็นนก เนี่ยรูปแบบจะเป็นแบบนี้ skill เนี่ยถ้าเกิด3ตัวหลังไม่ตายเนี่ย ผมใช้ skill นี้พวกนี้ได้ อันนี้ไต่ให้ดูนะครับขอแวะสักวัน2วันก่อนในการปรับทีมใหม่ก่อนเพราะว่าไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้อัพของไม่ได้อัพอะไรเลย แล้วก็จะเป็นในอีกส่วนหนึ่งของ รูปแบบสัตว์ตาเทพนะครับ ถ้าแนะนำในสัตว์ตาเทพในการใช้ไต่หอ ในส่วนผู้เล่นใหม่ตอนนี้คือ สีทองน่าจะหาง่ายขึ้น หาง่ายแหละหาง่ายกว่าเดิม ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยให้เน้นเป็นกระบี่เมฆไฟนะครับ อันหนึ่ง พัดขนนกอันหนึ่ง แล้วก็เป็นเงินดาบที่เป็นเงินดาบเพราะอะไร เงินดาบเนี่ยผมจะใส่ไว้ในตัวที่3อันนี้เพิ่มโจมตีนะครับเนี่ย ถ้าอันนี้พูดถึงในขั้น7ดาวเนาะเมื่อจำนวนในสนามฝ่ายศัตรูน้อยกว่าหรือเท่ากับ3คนเนี่ย เพิ่มการโจมตีให้ 25% เท่ากับเพิ่ม Attack ให้เราอ่ะ 75% นะครับ เพราะงั้นในส่วนนี้ ตัวนี้ดาบ เงินดาบเนี่ย ผมจะใส่ในตัวที่3เพื่อเพิ่มพลังโจมตีของมันเพราะว่า ตัวที่1กับที่2ผมเนี่ยมันทำ damage ให้มอนฝ่ายศัตรูคือตายแน่นอนอยู่แล้ว ตอนนี้ผมรอแค่ว่าจะอัพดาวขึ้นนะครับเป็นพวก7ดาว6ดาวให้ตัน เนี่ยจะเห็นเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง คือช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆพยายามจะอัดคลิปอยู่ทุกวันนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องของเสียงทีนี้ ที่ไม่สามารถให้แบบอัดคลิปติดต่อกันได้แบบภายในวันเดียวหลายคลิป เพราะยังไงก็ เน้นเตียนอุยเป็นหลัก เอาเป็นตัวหลักของเราไปเลย เพราะถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ย ทำมาแบบมีเตียนอุยมีอันนี้แล้วเนี่ย จะข้ามไปโจโฉก็คือได้แต่ว่าโจโฉก็ต้องการอีก2ตัว ในการเปิดวาสนาให้ครบหมด เพราะงั้นผมเลยมองที่ว่าทำเตียนอุยดีกว่าตอนนี้ เตียนอุยขึ้นได้ประมาณ4ดาวเนาะ4ดาวอย่างนี้5ดาวอย่างนี้โอเคค่อยมาเก็บเศษค่อยมาทำอะไรพวกนี้เพิ่ม ในส่วนเรื่องของพวกมิติที่6เนาะ คือตอนนี้มันยังเพิ่งจะเป็น มิติที่5ที่จะเข้าไทยมิติที่6ยังไม่เข้า แต่เห็นว่ามีคนขอมาเยอะเดี๋ยวจะทำมิติที่5ในรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากผ่านแต่ว่า พลังลบยังน้อยไม่สามารถผ่านได้แต่ว่ามันมีเทคนิคในการผ่านอยู่ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ใหม่แล้วกัน เพราะจะมีคลิปหนึ่งที่ลงไปมันจะเป็นของเกาหลีเนาะที่ใช้แต่ว่าตัวนั้นคือพลังลบมันสูงเกินอยู่แล้วมันเลยผ่านง่าย อาจจะมองไม่เห็นภาพเดี๋ยว ผมเก็บเคลียร์ด่านของผมก่อนเพราะว่าน่าจะเหลืออีกไม่กี่ด่านในเซิร์ฟไทย จะไปลองดูว่าเทคนิคนี้คือใช้ได้ผลไหมกับเซิร์ฟไทย ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีตรงไหนสงสัยนะครับ อยากจะพูดให้ยาวกว่านี้อยู่แต่ตอนนี้คือติดเนี่ยเริ่มเสียงเนี่ยเริ่มไปแล้วตอนนี้ เพราะงั้นการทดสอบไร้พ่ายเนี่ยไต่หอเนี่ย คือเน้นอันดับหนึ่งเลยว่า ตัวหลักๆในการไต่หอ คือเน้นเป็นนก1ตัว เสือไฟ2ตัว ถ้ามีตัวที่3เพิ่มได้คือเอาเป็นแมวลิงนะครับเป็น3ตัว คือ3ตัวนี้คือหลักๆเลยใช้ในการไต่หอ ส่วนสัตว์ลุงนะครับ ถ้าเป็นตัวพวกนี้เนี่ย2ตัวแรกเนี่ย เน้นทำแค่อย่างละดาวก่อน จากที่เห็นนะครับเนี่ย สัตว์ลุงตัวนี้แล้วเกิดเพิ่มดาวคือมันไม่ได้เห็นผลอะไรมากมาย เพราะที่ผ่านในเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนผมลองอัพดาวอัพอะไรแล้วก็คือ กว่ามันจะเห็นผลจริงๆคือเนี่ย ระดับ 5-6 ดาวขึ้นไป เพราะงั้นตัวนี้คือ save money เราไว้ก่อน ทำแค่ดาวเดียวพอ เพราะเดี๋ยวมันเปิดตัวที่2 3 4มาอย่างนี้ ตัวแรกพวกนี้มันจะหาได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วค่อยมาทำได้ทำดาวทีหลัง อย่างที่ว่าล่ะมีตัวแรกมาปั๊บเนี่ยตัวที่2มา3มาอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ตัวที่1 2เนี่ยมันจะหาง่ายขึ้นมันจะมีกิจกรรมมาแจกหรือ อาจจะหาได้ง่ายขึ้นนะ เนี่ยเพราะแรดเนี่ยผมในการไต่หอคือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยตอนนี้ ผมต้องหาเป็นนกแทน ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับ สามารถ ลงไว้ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ